อันนี้จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม บ้านเมืองเหนือ จังหวัดเชียงใหม่เฮา รถมากั๋นติดๆ เลยครับผม สุดลูกหูลูกต๋า ก็ตางเพก็ นี่ก็รถตังนั้น พอดีวันนี้มาส่งละออ แล้วละออซื้อครัวลืมไว้บนรถนี่ ก็เลยบอกให้รอนี่ ก็เลยรอเนี่ย เปิ้นว่าเปิ้นจะเอารถของเปิ้นมาเอาครัวเอีย ก็เลยรอลูกสาว สวยงาม สวยงาม